พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ถ้าคิดถึงเมื่อครารับสิ้นแล้วนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รัก การที่เยเรมีประณามความชั่วร้ายของประชากร จึงทำให้ท่านถูกโจมตี เสียดสีเยาะเย้ย คุกคาม และกล่าวร้ายรอบตัวท่าน ท่านต้องถูกทอดทิ้งจากเพื่อน จนทำให้มีความหวาดกลัวจากรอบด้าน และที่ต้องเจ็บปวดคือ คนทั้งหลายต่างรอให้ท่านทำผิดพลาดร้ายแรง เพื่อจะเยาะเย้ยเหยียบย่ำ แต่เยเรมีมีความเชื่อมั่นในพระเจ้า ที่ศัตรูทั้งหลายจะไม่สามารถเอาชนะได้ เพราะพระเจ้าของเยเรมีเป็นพระเจ้าแห่งความยุติธรรมและความจริง เป็นพระเจ้าที่อยู่เคียงข้างผู้ขัดสน ซึ่งคำว่าคนจนและขัดสน ในภาษาตามสมัยของเยเรมี เป็นคำพ้องความหมายกับคำว่าผู้ชอบธรรม ที่มีความหมายถึงผู้ที่ไว้วางใจและพึ่งพาพระเจ้าอย่างเต็มที่ ดังนั้นในโอกาสของเทศกาลมหาพรต คริสตชนจึงต้องทบทวนชีวิตของเราให้เห็นชัดเจนว่า เรากำลังเดินไปในทางของผู้ชอบธรรม คือมีความสุภาพนบนอบต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา วันนี้ให้เราภาวนาว่า ขอให้เราแสวงหาความจริงและความยุติธรรมในพระเจ้า เพื่อเราจะได้ผ่านพ้นอุปสรรคทุกอย่าง ไม่ว่าบางคนจะพยายามทำอะไรก็ตาม
โปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึง เมื่อครารับสิ่งเหล่านั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์ จากบาปของข้าเถิด